นี่เธอมาทำไมสุวารี
ใช่ลุงคือฉันจะมา
เธอจะมาเยาะเย้ยฉันใช่ไหม เธอดูสภาพฉันตอนนี้สิ ไม่ต่างอะไรเลยกับสุนัขตัวหนึ่ง
ใต้ลุงเธออย่าคิดแบบ
ฉันหมดสิ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพราะคำหลอกลวงความรักจากเธอเธอฆ่าฉันให้ตายซะดีกว่า
ใต้ลุงใจเย็นก่อนได้ไหม ที่ฉันมาฉันจะมาพูดความจริง
มาพูดความจริงอะไรอีกสุวารี
เธอเข้าใจว่าฉันเนี่ย ร่วมมือกับเสด็จพ่อวางแผนหลอกให้เธอรักฉันอย่างนั้นเหรอ
ขอบใจมากลูกรักสุวารีที่แกล้งหลอกบอกว่าเราต้องใกล้ลุงคำคำนี้ไง
ใต้ลุงแต่เรื่องนั้นฉันไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยนะ เสด็จพ่อมาถึงก็พูดพูดพูดฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ ที่ฉันมาในวันนี้ ฉันจะมาหาเธอ
นี่แสดงว่า
ฉันบอกว่าฉันรักเธอจริงๆนะฉันไม่ได้แกล้ง
เหตุการณ์ในครั้งนั้นเธอไม่เคยรู้เรื่องเลย
ฉันไม่รู้เรื่องเลย
เธอรักพี่จริงๆใช่ไหมสุวารี
ฉันรักเธอจริงๆสิ
พี่ก็รักเธอนะ ถึงวันนี้ พี่จะถูกเผาไฟตายทั้งเป็น ด้วยพ่อของเธอนั้นสั่งฆ่าพี่ พี่ก็ยอม เพื่อพี่พิสูจน์ได้ ว่าพี่รักเธอจริงๆแต่เธอล่ะ เธอจะพิสูจน์ได้ไหม ว่าเธอรักพี่
ฉันทำได้
ถ้าเธอรักฉัน เธอต้องปล่อยฉันซะเดี๋ยวนี้เลย
ไม่รู้ คือฉัน
นี่ไง เธอทำไม่ได้ แสดงว่าเธอหลอกลวงฉันกลับไปซะกลับไป
ดูสิแม่ พูดยังไงเขาก็ไม่เชื่อ
เราต้องไทยแก้
แต่ถ้าหากสุวารีเนี่ย
พี่หนุ่ม
ไม่ปล่อยตัวใต้รุ่งไปในวันนี้ สุวารีต้องโดน พี่ใต้รุ่งต้องโดนเผาทั้งเป็นอย่างแน่นอน แล้วสุวารีจะทำใจได้ยังไง
พี่ จะเอาเงินให้พี่
ใต้รุ่ง
ให้พี่พี่หนูไหม
ว่ายังไงสุวารี
คือฉัน
เดี๋ยวหนูให้
ฉันปล่อยตัวเธอไปก็ได้
เดี๋ยวหนูให้ให้
เธอปล่อยฉันใช่ไหม
เรารีบออกไปจากที่นี้นะ
ถ้าอย่างนั้นในเมื่อเธอปล่อยพี่แล้วเธอก็อยู่ที่นี่ไม่ได้เพราะว่าเธอมีความผิดเอาอย่างนี้เธอไปอยู่กับพี่ภายในเมืองไทยใต้ด้วยกัน แล้วเมื่อพร้อมคาใดค่อยมาขอขมาพ่อเธอเรารักกันนะหรือว่าเธอจะปล่อยให้พี่ไปตายคนเดียว
เราจะมาขอมาพ่อแม่กันนะ
รีบไปด้วยกันเถอะนะ ในเมื่อเธอกับพ่อเธอ เคยรวมหัวกันหลอกฉันที่นี่ ฉันก็สามารถพาเธอกลับมาที่แห่งนี้ได้โดยการลวงเธอมาส่งฉันเหมือนกัน และตอนนี้หมดหน้าที่เธอแล้วใส่หัวกลับไปซะไป
เธอทำอะไรฉันไม่เข้าใจ
เธอไม่เข้าใจอะไรสุวารี
เธอทำอะไรฉันปลดปล่อยตัวเธอมาฉันอยากมาอยู่กับเธอที่นี่ก็เพราะว่าฉันรักเธอ
ฉันเกลียดเธอ ฉันเกลียดเธอได้ยินไหมฉันบอกว่าฉันเกลียดเธอ
ฉันรักเธอ
ฉันเกลียดเธอ
ฉันรักเธอ
อะไรเนี่ย สวัสดี ฉันบอกเธอแล้วไม่ใช่เหรอสถานที่แห่งนี้
ให้ตังค์พี่หนูลูก ให้ตังค์พี่หนู
เธอกับพ่อเธอเคยรวมหัวกันหลอกฉัน
ให้ตังค์พี่หนูเร็วๆ
เธอก็สามารถพาเธอกลับมาที่แห่งนี้ได้
ไม่ใช่
โดยการลวงเธอมาส่งฉันเหมือนกัน
ฉันไม่ได้ทำเธอเลย
เธอไม่ได้หลอกฉันได้ยังไง
ฉันไม่ได้หลอกเธอ
ฉันติดคุกเพราะใครที่ไม่ใช่เพราะเธอ
ทุกอย่างมันเป็นแผนการของพ่อเธอฉันไม่รู้นะ
ฉันจะถูกเผาไฟตายเพราะเป็นเพราะใครถ้าไม่ใช่เพราะเธอ
ฉันก็ปล่อยตัวเธอเธอออกมาแล้วไว้ใจลูก
อ๋อเหรอ ถามผู้ชมได้เลยเนี่ย ตอนที่เธอเสนอหน้าเข้าไปหาฉัน เธอพูดสักคำไหมว่าเธอจะปล่อยฉัน เธอไม่ได้พูดเลย เธอคิดว่ามารยาผู้หญิงห้าร้อยเล่มเกวียนอย่างเธอ จะสู้มารยาผู้ชายอย่างฉันสิบรถบรรทุกยังขนไม่หมดจะบอกให้
สำหรับเธอจะไม่มีมารยาอะไรทั้งนั้นนะ
ไม่มีมารยาเหรอ ถ้าฉันไม่ขอร้องให้เธอปล่อยฉันออกมาเธอจะปล่อยไหมสุวารีป่านนี้ฉันตายไปแล้ว
เธอจะทำให้เธอตายต่อหน้าต่อตาฉันไม่ได้หรอกนะ
ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชม ขออภัยไปณที่นี้เลย ท่านผู้ชมที่นั่งชมลิเกอยู่ในขณะนี้ล้วนแล้วผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ผู้หญิงคือเพศแม่เป็นเพศที่อ่อนแอในฉากนี้ผมได้ทำการแสดงอยู่ และผมด่าผู้หญิงคนนี้คือสุวารีในเรื่องเท่านั้นผมไม่ได้ด่าผู้หญิงที่อยู่ด้านหน้าเวที อย่าอินเยอะนะครับ เธอบอกว่าเธอรักฉันอย่างนั้นเหรอ
เอาตังค์ให้พี่หนูเร็วๆ
ขนาดพ่อเธอล่ะสุวารี ถ้าจะกราบเท้าอ้อนวอนเธอจะกลับมาเธอยังไม่กลับไปเลย
อะไร โดน
เธอเป็นผู้หญิงหน้าด้าน หอบผ้าหอบผ่อนหนีตามผู้ชายมา ฉันจะเชื่อได้ยังไง ว่าเธอย่างก้าวมาสู่ภายในเมืองไทยใต้สื่อของภูประตูรบ ส่งข่าวให้พ่อเธอ ยกกองทัพไปฆ่าองค์ทรงบดีฉันไม่แย่เลยเหรอ
ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นเลย
เธอหลอกฉัน
ฉันไม่ได้
เธอหลอกฉัน
เอาตังค์ให้พี่หนูเร็ว
ใครมีปัญหาไหม พี่เราผู้ชายด้วยกันเราต้องอยู่ข้างกันเขาหลอกเรา จริงไหมพี่ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่แม่นั่งอยู่เฉย